อ๋อ ดีใจด้วยค่ะครับผมก็ ดีใจนะครับดีใจกับทุกคนที่คว้าโชคได้ด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็พาน้องเพชรจ้าไปกินชาบูมา ก็เพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมานะ ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าถูกทั้ง lottery นะครับ แล้วก็ คือเลขแต่32คือต้องบอกว่าเลขปิงปองน้องเพชรกล้าเนี่ยถ้าเกิดจะเข้าเลยมันก็เข้าแหละแต่ว่าบางทีก็ต้องตีความนะครับก็ต้องตีความไปดูแบบเลขงวดบ้างอะไรบ้างนะครับดูเลขงวด32เนาะอาจจะหมายถึง35หรือ53หรือเปล่านะครับก็ไปดูตามนั้นนะ
มีกล้องมันกับกระจกกันเนี่ยเนี่ย
เย่ เรียบร้อย
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะทุกคน
เดี๋ยวให้คนผู้เชี่ยวชาญเข้ามา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อธิบายเองนะครับเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งค่ะไม่ได้ทานลิปเลยใจเย็นลูก
มา
จะได้เดาใจน้องถูกแล้วน้องไม่ถึงเลขอะไรเนี่ยเอาขันก็โชว์ไปในโค้งสุดท้ายนะถ้าใครได้ดูคงจะเห็นวันที่32นะคะไปไหม เดี๋ยวเราลองขันมาดูดวงแป๊บหนึ่งนะคะขอทาลิปแป๊บหนึ่งปากซีดมาก นะเดี๋ยวพี่เดย์เมาต่อแป๊บหนึ่ง ใครอยากรวยงวดหน้างวดที่พี่เดย์งวดหน้าเลขสวยด้วยงวดที่เท่าไหร่รู้ไหม งวดที่1 2 3ค่ะ งวดหน้างวดที่1 2 3ค่ะ
ใช้ไม่ได้
ใครว่าน้องให้โชคทุกงวดพิมพ์รวย999หน่อยค่ะเดี๋ยวให้ทอฝัน ไปเสริมสวยแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยกับพี่เดย์ต่อ
มาแล้วครับมาแล้ว เอาละ ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปนะ ฝันตอนเช้า ว่า2ตัวออก14เลยไม่ได้ซื้อ อาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นนะครับเหตุปัจจัยอื่นนะ พี่เชื่อว่าน้องเพชรกล้าจะให้โชคพี่อยู่นะคะใช่ครับพี่สิริวัลคือน้องเพชรกล้าให้โชคอยู่แล้วนะครับน้องเพชรกล้าให้โชคอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็เหมือนที่น้องบอกนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะให้ได้ทุกคนนะครับได้ให้ทุกคน คือไม่ใช่ทุกคนว่าที่จะคว้าโชคได้นี่ตามสัจจวาจาที่น้องเคยบอกไว้นะครับ เอาละ รวย999ครั้งหน้านะครับเป็นครั้งที่123แล้วที่น้องจะให้โชคลาภผู้คนนะครับ เห็นไหมล่ะเนี่ยเห็นสีเสื้อไหมเห็นสีเสื้อไหม สีเสื้อที่จะทำให้คุณมีโชคในวันนี้ก็คือสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินนี่ สีแดง ก็ใส่ตั้งแต่ตอน อาบน้ำ ก่อนรุ่นหวยอ่ะก่อนรุ่นหวยก็อาบน้ำอีกรอบอาบแม่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ <laughs> ให้ร่างกายเราสดใหม่ไงแล้วก็ฉีดน้ำหอมให้หอมแล้วก็ดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำได้64นิดหน่อยครับ ยินดีด้วยครับพี่วรุษนะครับพี่วรุษนะ รักน้อยน้อยแต่รักนานๆลองงวดหน้าจัดไปครับติดตามตั้งแต่มิถุนา มาออกงวดนี้นะ งวดใหม่พี่เดชอบอะไรจะได้ กด เป่าตังสักใบอ๋อ พี่ประนอม999หนักไปตรง32ตรงกับอายุตัวเอง <laughs> งวดหน้าชอบอะไรเหรอ ก็มีการคำนวณไว้บ้างแล้วนะ พอหวยออกปุ๊บคำนวณปั๊บเลยนะ บอกแบบนี้ งวดหน้าเนี่ย ผมชอบเลขสวย งวดหน้าผมชอบเลขสวย รู้จักเลขสวยไหม รู้จักเลขสวยไหมครับว่าเลขสวยมีเลขอะไรบ้าง เลขสวยอ่ะ พี่พลนะพี่พล ขาประจำพี่พลเหล็กพัวนะ46พี่พลได้เนาะได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันได้46นะ ได้46นะ เดี๋ยวจะไปขึ้นรางวัลไม่รู้ขึ้นพรุ่งนี้จะทันไหมตอนเมย์ก็ขึ้นวันจันทร์นะขึ้นวันจันทร์ที่สนามบินน้ำนะ ผมเดา6หรือ9จริงเนาะ6 6กับ9นี่มาทั้งปีเลยเนาะเนี่ย6กับ9 6หรือ9เนี่ยมาทั้งปีเลยเนาะ มาทั้งปีเลยเนาะ คืองวดหน้านะ16สิงหาคมเนี่ยผมก็คิดไว้บ้างแล้วนะคิดไว้บ้างแล้ว เก่งไว้บ้างแล้วนะเก่งไว้บ้างแล้ว คิดว่าเป็นเลขสวย คิดว่าเป็นเลขสวยนะครับ คิดว่าเป็นเลขสวย เลขสวยมีอะไรบ้าง เลขสวยมีอะไรบ้าง เลขสวยนะครับเลขสวยก็มีอะไร อันนี้คิดเองนะอันนี้คิดเองไม่ได้ชี้นำอะไรนะ อันนี้คิดเองนะผมคิดไว้เองนะครับเลขสวยก็จะเป็นพวก58 59อะไรประมาณนี้ เลขสวยมีประมาณนี้58 59อะไรอ่ะ68เนี่ยเลขสวยจะประมาณนี้ จะประมาณนี้ จะประมาณนี้นะก็หาซื้อ lottery ติดไว้นะหาซื้อ lottery ติดไว้นะ หาซื้อ lottery ติดไว้ นะครับ ใช่ไหม เห็นไหมสวยจริงๆไงคุณ lottery พรเนาะ58 59 68เนี่ยเลขประมาณเนี้ย ผมอันนี้เป็นความคิด ส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็ครั้งหน้า น่าจะเป็นเลขสวยนะน่าจะเป็นเลขสวยแต่เราก็ ให้แนวทางเหมือนเดิมนะครับในการเสี่ยงทายปิงปองน้องเพชรกล้านะครับในการเสี่ยงทายปิงปองน้องเพชรกล้าแล้วก็ ขออากงไฉสิงเอี๊ยะนะครับเหมือนเดิมในการเขย่าเซียมซีนะครับในการเขย่าเซียมซีขอเลขจากท่านนะเห็นได้ว่าในคลิปอะเห็นใช่ไหมครับลมพัด โอ้ยวูบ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 เลยผม ตกใจมากนะตอนนั้นตอนที่เสี่ยงเซียมซีอะโดยเฉพาะ เลขหลังๆอะเลขที่3เนี่ยวูบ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  แล้วตกมาเป็นเลขหนึ่งลมก็พัดไปเลขหนึ่งไปนู่นตรงบันไดอ่ะเห็นไหมครับ ถ้าใครดูคลิปก็จะ รู้เนาะก็จะเห็นเนาะก็จะเห็นว่า มีลมพัดแรงมากนะครับมีลมพัดแรงมากนะ สวัสดีพี่ อะไรอ่ะ ทักษะออนชื่อเพราะสวัสดีพี่ทักษะออน นะสวัสดีพี่ทักษะออน สวัสดีพี่ทักษะออน นะ อะไรพี่ละวิวันพี่ละวิวัน92 93 95 96ไหม95แหละ9559เสียดายค่ะพี่เดพี่อำไพเสียดายอะไรเสียดายอะไร เสียดายอะไร เสียดายที่เพิ่งจะไปเห็นคลิปเหรอหรือว่าอะไรครับ เสียดายที่เพิ่งจะไปเห็นคลิปใช่ไหม เสียดายเสียดาย